ยะตีมทีวี สถานีปลุกศรัทธา
بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد فقد قال الله تعالى في القرآن الكريم وهو أصدق القائلين ورتل القرآن ترتيلا صدق الله العظيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ตัจวีด สาสตร์แห่งการอ่านอัลกุรอานได้มีโอกาสมามุซากะเราะห์ทบทวนกับท่านพี่น้องอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับในครั้งนี้ ก็ทบทวนเกี่ยวกับเรื่องสระสุกูล หรือสระมตีหรือสระตายนะครับเพราะเป็นสระ อันสุดท้าย ที่ปรากฏอยู่ในอัลกุรอานครับ อักษรภาษาอาหรับทั้งหมดมียี่สิบเก้าอักษรตั้งแต่อลิฟถึงยาแต่สระที่ปรากฏอยู่ในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานนั้นมีอยู่ทั้งหมดสิบเอ็ดสระด้วยกัน ฟัตฮะ หรือว่าดะตะ หรือสระอา อยู่บนตัวอักษร กัสเราะห์ หรือบวะหรือสระอีอยู่ใต้ตัวอักษร ดอมมะ มีหัวขมวดอยู่ข้างบนนะครับหรือดะปันหรือสระอูนี่อยู่บนตัวอักษร ฟัตฮะกัสเราะห์ดอมมะเรียกว่าสระหลัก ฟัตฮะไต ขีดขวางสองอันอยู่บนตัวอักษรหรือดัวดะตะหรือสระอัน กัสเราะไตขีดขวางขวางสองอันอยู่ข้างล่างหรือดัวบวะหรือสระอินอยู่ใต้ตัวอักษรดอมมะไตขีดขวางขวางสองอันมีหัวขมวดอยู่ข้างบน หรือดัวดะปันหรือว่าสระอุนนะครับเรียกว่าสระกระจาย มัดฟัตฮะ ขีดตรงๆอยู่ข้างบนหรือเดตะมัด หรือว่าสระอานะครับอยู่บนตัวอักษร มัดกัสเราะห์ หรือว่าบวะมัดหรือสระอี ขีดตรงๆอยู่ใต้ตัวอักษร มัดดอมมะ หรือดะปันมัดหรือสระอู ขีดตรงๆอยู่ข้างบนนะครับหัวอยู่ข้างล่างหางอยู่ข้างบนสระอู สระอูหรือสระอูเนี่ยมันจะต่างกัน ถ้าสระอูหัวอยู่ข้างบนหางอยู่ข้างล่าง ถ้าสระอูหัวอยู่ข้างล่างหางอยู่ข้างบน ทั้งสระอูและสระอูรวมกันแล้วเป็นสระอูนะครับท่านพี่น้องครับนี่คือสระของภาษาอาหรับ แล้วก็ชัดดะเป็นเครื่องหมายผสมคำหรือเป็นเครื่องหมายสะกดของภาษาอาหรับและอ่านได้สองครั้ง ส่วนสระสุดท้ายนะครับได้แก่สระสุกูล หรือสระมตีหรือสระตายนะครับนี่ก็เป็นสระตัวสุดท้ายเป็นสระผสมเหมือนกันนะครับหรือว่าสระที่ใช้สะกดตัวอักษร ถ้าอักษรใดมีสระสุกูลแล้วอ่านได้หนึ่งครั้ง สระ ชัดดะหรือสระเป็นอ่านได้สองครั้งนะครับสระผสมคำมีอยู่สองสระเท่านั้นสับดู กับสระตายนะครับ สระสุดท้ายนะครับสุกูลหรือสระมตีหรือสระตาย อักษรใดอักษรหนึ่ง จากภาษาอาหรับ ทั้งยี่สิบเก้าอักษร ที่มีสระสุกูล จะต้องอ่านออกเสียงเพียงครั้งเดียวเท่านั้น โดยใช้เป็นเครื่องหมายสะกดคำหรือผสมคำเช่น มันอามานะ ท่านพี่น้องครับ อันนี้เราพูดถึงเรื่อง สระสุกูลเท่านั้นนะครับยังไม่พูดว่าเป็นกลมหรือเป็นกฎอะไรอ่านอย่างไรไว้ให้ถึงกฎของมันแล้วก็จะนำเสนอเป็นทีละ ลำดับลำดับหรือเป็นขั้นตอนตอนต่อไปนะครับ มีฟัตฮะมานูนสุกุลมันนะครับหรือมีมดะตะมา นูน มาตีมัน หรือมีมานูนตายมันนะครับสะกดแบบอาหรับ หรือสะกดแบบโยวีหรือจะสะกดแบบไทยทั้งนี้แหละทั้งนั้นขึ้นอยู่กับ ความสามารถหรือขึ้นกับหมู่บ้านนั้นๆที่ใช้สระนำนะครับอลิฟมัดฟัตฮะอามีมฟัตฮะมานูนฟัตฮะนา หรืออลิฟมัดหรือว่าอลิฟ ดะตะมัดอา มีมดะตะมา นูนดะตะนาอามานา หรืออลิฟอาอามีมอามานูนอานาอามานา รวมกันแล้วก็เป็นมันอามานะ มักซูดนะครับ เป้าที่เราจะเอาก็คือสระสุกูลเท่านั้นเองนะครับจะตกอยู่ที่ตัวใดก็ตาม อักษรใดจากภาษาอาหรับก็ตามนะครับอ่านได้เพียงครั้งเดียวเช่นมีฟัตฮะมานูนสุกูลมัน มันอามานะ อามีนุน อลิฟัตฮะอา มีมกัสรอมียาสุกูลมีนะครับเอาตัวสระสุกูลที่ตัวยา นูนดอมมาไตนุนอามีนุน หรืออลิฟดะตาอามีบวะมียามาตีมี นูน เอ่อนูน ดอมมาไต นูนดัวดะปานนุนอามีนุนหรืออลิฟอาอามีมียาไตมีนุนอุนนุนอามีนุนนะครับ ตัจรี นะครับตาฟัตฮะตายิมสุกุลตัจ รอกัสรอรียาสุกุลรีตัจรีหรือตาดะตาตายิม มาตีตัจ รอบวะรียา มาตี รีตัจรี หรือตาตายิมตายตัจรอรียาตายรีตัจรีนะครับอ่านได้ทุกรูปแบบสะกดได้ทั้งสามรูปแบบจะสะกดอย่างไรก็แล้วแต่ผลลัพธ์หรือการเปล่งเสียงออกมานั้นต้องเป็นหนึ่งเดียวนะครับท่านพี่น้องครับ ซามีอุน ซีนฟัตฮะซา มีมกัสรอมียาสุกุลมีไอน์ดอมมาไตอุนซามีอุน หรือซีนดะตาซามีบวะมียามาตีมี อินดัวดะปันอุนซามีอุนหรือซีนซีนซามีมียาตายมีอินอุนอุนซามีอุน นะครับจะสะกดอย่างไรก็แล้วแต่อ่านออกเสียงเหมือนกัน รอฮีมุน รอ อารอฮาฮียาตายฮีมีมอุนมุนรอฮีมุนหรือรอดะตะรอ ฮาบวะฮียามาตีฮีมีมดัวดะปันมุนรอฮีมุนหรือรอฟัตฮารอฮากัสรอฮียาสุกุนฮีมีมดอมมาตายมุนรอฮีมุน ครับท่านพี่น้องครับ ท่านพี่น้องก็ทราบแล้วว่า สระภาษาอาหรับทั้งหมดนั้น มีอยู่สิบเอ็ดสระ สุกูลนั้นเป็นสระสุดท้าย ในการใช้สะกดภาษาอาหรับนะครับเราจะเห็นว่ากุรอาน เขาเรียกกุรอานหัวเล็กหรือเรียกว่าบุกดานียะนะครับเราจะเห็นว่า บทที่หนึ่งใช้อักษร บทที่สองใช้สระฟัตฮะ บทที่สามใช้ฟัตฮะกัสเราะห์ดอมมะบทที่สี่ใช้ฟัตฮะไตกัสเราะไตดอมมะไต บทที่ห้าใช้สระชัดดะเช่นอะลิฟฟัตฮะอาลามชัดดะอาลามฟัตฮะลาลิฟลาอาลานะครับและบทที่หกเพิ่งจะใช้สระสุกูล นะครับท่านพี่น้องครับนี่ตาเรียงตามสระ ที่ปรากฏอยู่ในอัลกุรอานเรียกว่ากุรอานหัวเล็กกอยดาบุกดาดียะนะครับ บทสุดท้ายนะครับฟัตฮะเนี่ยอะลิฟกัสเราะอี นูนชัดดะอิน นูนกัสรอนียาสุกุนีอินนีท่านพี่น้องครับจะเห็นได้ว่า ชัดดะ เป็นเครื่องหมายสะกด หรือเครื่องหมายผสมคำอ่านได้สองครั้ง ส่วนสระสุกูลเป็นเครื่องหมายสะกดเช่นเดียวกันแต่อ่านได้เพียงครั้งเดียวนะครับหมายถึงว่าถ้าอักษรใดมีสระสุกูลอักษรนั้นตายเลยนะครับนี่ ท่านพี่น้องครับ ท่านพี่น้องก็จะเห็นได้แล้วว่า อักษรภาษาอาหรับนั้น ยี่สิบเก้า สระมีอยู่สิบเอ็ด จะเขียนติดกันอย่างไร นะครับหรือจะเขียนหวัดอย่างไร ภาษาอาหรับอ่านได้ทั้งหมด มันจะต่างกันที่จุด ต่างกันที่จุดแล้วก็ต่างกันที่สระ นะครับมันจะอ่านได้ตามระบบของมันจะสะกดอย่างไร จะอ่านอย่างไร จะสะกดเป็นภาษาอาหรับ หรือภาษามาลายูหรือสะกดแบบภาษาไทย อ่านได้ทั้งหมด และเสียงที่เปล่งออกมานั้นต้องเป็นหนึ่งเดียวนะครับท่านพี่น้องครับ สำหรับวันนี้นะครับเวลาหมดอีกแล้วนะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان.